สำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตาม กดกระดิ่ง กดพวกนี้ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ผมจะมาทำอะไรนั้นก็เชิญไปดูในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ ทุกคนต้องขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Survive the Night คน map เดิมนะ ส่วน map Blox Fruits หรอ map Blox Fruits ก็ได้ทำไหมล่ะ แต่ตอนนี้Blox Fruits ผมก็เรียบร้อยแล้วนะ ได้ดาบเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ตี100ตัวทุกคน100ตัวเป๊ะๆเลยนะ เราได้ดาบเลย เฟี้ยวมาก รู้ไหมทุกคนผมลืมทำอะไร รู้สึกวังเวง ที่นี่น่าจะมีผีแฮะ คือเมื่อกี้เข้า map มาปุ๊บ มันแบบ warp วึ่ม warp ให้เลย งง แต่มัน warp มาให้ก็ดี เอโล สวัสดี มีใครอยู่แถวๆนี้เปล่า ไม่มีใครอยู่เลย ว้าว no people in here นี่ ไม่มีเลยนี่ โอ้โห ดวงจันทร์เฟี้ยวฟ้าว ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว นี่เราเจออีกอันแล้ว เราตอนนี้ F ผีมัน FK หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ ผีตัวไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถึงจะอย่างนั้นเราก็ไม่อยากจะเจอมันอยู่ดี โอ้โหโหโหดีนะตัวผมดำอ่ะ โอ้โอ้โอ้ตายแน่ๆ เพื่อนเขาโดนแล้วกูก็ไปสิ รอเลยล่ะ โอ้เป็นคนเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเรา ตกใจหมดคิดว่าผี ผมเสียยิ้มอยู่ในความมืด เพราะบางทีตัวขาวๆมันทำให้มันเด่นชัดเกินไป เราเหลือ collect หรือเขาไม่ใช่เราเหลือไฟล์ emergency emergency อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าหาย5นี้อีก5แท่งในเวลา2นาที โดยที่ต้องไม่โดนผีไล่ Oh my god มันยากนะนี่ โอ้ เฮ้ย มันผีมาแถวๆนี้เหรอ แย่แล้วสิ จริงด้วย นี่ไง 3อ๋อ กูตายแน่เลย ไปแล้ววู อ๋อ ว้าวว้าวว้าว อ๋อ วับวับวับ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ <laughs> จุกจนได้ <laughs> จุกจนได้ อะไรนะ Before the down Bone before the down อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน <laughs> นั่นสเปซฉีดตา แล้วก็ส่วนสปีดก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนไม่ได้เพิ่มอะไรเลย โอ้ในสภาพวังเวงคล้ายๆกับเรามาคาโก้ นี่คือคาโก้ คาโก้ฉบับย่อมๆ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่ท่าเรือเขาเรียกกันว่าคาโก้นะ เอ๊ะ โอ้ สวยแล้วป้าป๋าเอ่ย เราเข้าไปหลบในคอนเทนต์ดีไหมนะ ไม่ได้ เปิดได้ อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ โอ้โอ้ เปิดมาตอนแรกเราก็เจอ <gasps> เลี้ยวสิครับ เลี้ยวเลยจังหวะนี้ เลี้ยวเลย เราวางไฟไปปุ๊บเราเลี้ยวเลย รีบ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  วิ่ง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  เอาละเรารอดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ รู้แค่ว่าตอนนี้เราอยู่ใน คอนเทนนะ เสียงเงียบละ น่าจะโดน คุณผู้หญิงน่าจะโดนไล่ไปแล้ว แต่ว่าเราไม่สนเราหน้าตัวเมีย <laughs> โคตรตูดเลย Collect the Relic นะ ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่า Relic แปลว่าอะไร รู้แค่ว่ามันคือไอเทมที่มัน drop ตาม map นี่แหละ โอ้ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียง We heal Where are you ไม่ต้องไม่อยากเจอด้วย Where are you ก็เรื่องของเจ้าก็แล้วกัน เพราะมันรู้สึกมันจะอยู่ใกล้เรามากเลยนะ เห็นไหมหลอดไฟมันเดี้ยงไปแล้ว โอ้โห นี่เสียงได้เสียงไหม กุกกุกกุก กุกกุก การที่เราอยู่ใกล้ๆนี่มันก็ไม่ใช่ดีเสมอไปนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยได้อยู่ เพราะเมื่อกี้ผมอยู่ไกลจากโอ้โห หนีหนีหนี หนีหนี โอ้โหหนีไม่ทันหนีไม่ทันแล้วไงสวยละอ่ะกรึ โอ้โหทีเดียวจอดถึงจะ healthy ก็เถอะ นิ่งไปแล้วผม อ๋อคุณผู้หญิงอยู่อ่ะ เอ้าอยู่ได้ไงวะ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้เราจะส่ง จิตวิญญาณแห่งความชั่วร้ายไปหาไม่ใช่เหรอ แต่เขายังอยู่นะ ดู อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวตัวเธอบั๊กเหรอ เฮ้ย โอ้โห อ๋อ มันเป็นเป้าหมายหรือเปล่า เป็นโหมด hunter น่าจะเป็นโหมด hunter นะ เพราะว่า มันไม่หายไปเลย เอาแล้วเหลือกันคนเดียวนะ ที่ที่อันตรายสุดก็จะเป็นที่ปลอดภัยสุดนะ ก็คือหลุมศพนี่เอง เพราะว่าอาจจะฆาตกรอาจจะไม่เดินกลับมาที่หลุมศพตัวเองอีกทีนึง ส่วนผมก็อยู่นู่น ถึงเราจะ increase speed ไปยังไง ยังไงเราก็โดน คือเราจุกไม่ได้เลยไงเมื่อกี้ มันตีทีเดียวเรานิ่งเลย โอ้โห เฟี้ยวเกินไปละ ตัวอะไรวะเนี่ย Instant Death เหรอ หาเรื่องปะเนี่ย ไม่ได้หาเรื่อง โอ้โห เกือบ เฮ้ยหรือว่าผีจะรู้วะ ไม่รู้ฮะ โอ้โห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  โอ้โหกระโดดขนาดนี้ไม่เห็นก็แปลกแล้ว ขึ้นมาก็น่าจะงงว่าหายไปไหน คงไม่ได้อยู่แถวๆนี้หรอก <laughs> โอ้โหมันจุกได้โคตรเก่งเลยมันจุกตามหลังผีมา เฟี้ยวเกินไปละ มันเห็นแน่เลยผีมันเห็นแล้วผีมันเห็นแล้วมันกำลังวิ่งเข้าไปนะ นี่ไงโอ้โหไม่ทันนะ Hey you meaning โอ้โหเฟี้ยวเกินไปแล้วไอ้คนนี้จุกเก่งมาก อันนี้คือประตูทีเดียวแตกนะโอ้โห คือเราแบบ ง่อยเรานี่ง่อยเลย ผมอยากได้ที่มัน increase haste กับ speed นิดหน่อยให้มันพอวิ่งหนีผีได้อยู่ ให้มันพอจูผีได้ผมไม่มีเศร้า แบบความเร็วในการรีเราน่าใช้ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันเร็วขึ้นแล้วไง มีคนมีอะไรบ้างอันนี้คือไว้ตรวจผี อันนี้ก็ ตรวจผีเหมือนเดิม ไม่ดีฮะ อันนี้คือ ตรวจผีมันจะเกิดอะไรกันนะ เปิดให้หมด โอ้โหตกใจหมด โอเค โอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแน่ๆ อยู่ให้ไกลสุด พยายามอยู่ให้ไกลสุด มันเห็นมันคิดว่ามันจะรู้ปะวะ ไม่รู้ฮะ จิเป่งละ หัวใจเราเต้นช้าลงละ มันเดินไปแถวๆนี้เลยอ่ะมันไม่ไปไหนเลย ไปยังวะ โอ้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  ตกใจ ที่ยิ่งไม่มีให้หลบอยู่ด้วย เปิดประตูไว้หมดเลย คิดว่ามันจะคิดเรื่องนี้ไหม ได้ยินเสียงละ เอาไว้แอบทางมอง น่าจะไม่สังเกตมั้งโห เฮ้ยได้ยินเสียงไฟดับ ไฟเริ่มแตกได้ยินเสียงฟัน โอ เค แปลว่ามันยังไม่เจอตัวเราทีนะใจแง้มชะมอง เราต้องทำ quest ด้วยดิ ที่เราเปิดไว้ก่อนมันจะดีอย่างนี้แหละ เพราะจะได้ไหวตัวทันนะ เวลาได้ยินเสียงหัวใจปุ๊บเราจะได้แบบรู้เลยว่าผีน่าจะอยู่ใกล้ๆเราแล้ว ผมได้ยินเสียงไฟ ตกด้วยเฮ้ย โอ้โหอยู่ด้านหลังผีเลยเมื่อกี้ โอ้ไม่ก็โอ้โหเมื่อกี้แบบดีนะตัวเราก็มืดตัวมันก็มืดอ่ะ มันเลยมองไม่เห็นกันแล้วมันหันหลังให้ผมด้วย โชคดีไป และเสียงกรึกนั่นมันก็กวนมากด้วย แนะนำให้เปิดประตูไว้ให้หมดนะ เพราะว่าผีมันจะได้งงนะ เมื่อถ้าเราปิดประตูมันจะไล่หาทุกประตูเลย นี่ไง อันนึง เนี่ยเลยเยาะเย้ยไปทีหนึ่ง ไหนวะ66ปุ๊บก็ดาวเลย ตือ ตือ โอ้โห ตะเกียงระเบิดควัน โอ้โห แฟร์ ก็500พอดีนะ เราจะลองเอาไป ทำ Mastery Key เป็นที่เฟี้ยวมากเลย เอาไว้ใช้ทำเป็นประตูแบบล็อก 5,000 ด้าน ถ้าเกิดเอาทั้งลุกและทั้งรับเนี่ย แนะนำเป็น flare น่าจะดีอยู่นะ มันน่าจะเป็นเกียร์ที่ถือว่าเอาไว้ทั้งเล่นทั้งลุกแล้วก็รับได้ด้วย ก็คือแบบเอาแบบอะไรวะ ถึงดาดมันจะไม่ดีมากแต่มันก็ เล่นได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเช่น Mastery Key อย่างเงี้ยมันต้องอยู่ในด่านที่มันประตูเยอะๆอะ ถึงมันจะใช้ได้ดี ถ้าไม่มีประตูเลย Mastery Key ก็ง่อยมากเลย Master Key มันจะดูง่อยกระจอกมาก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีประตูเยอะๆ มันก็จะโหดขึ้นทันตาเห็นเลย เพราะผีมันจะแบบ มันจะงง ไม่ มันไม่งงหรอก มันเสียเวลาในการเปิดประตู แต่ flare ผมก็มีข้อเสียนะ คือมันถ้าเกิดไม่มีที่จุกหรือเป็นที่โล่งๆอ่ะ วาง flare ไปก็คล้ายๆไร้ประโยชน์อ่ะ แค่ยื้อเวลาได้แค่แป๊บเดียว Hi to R S Tom คืออะไรวะ ด่านอะไรก็ไม่รู้ Loading map นะ ความจริงมันโหลดเสร็จไปแล้วแหละ ไม่งั้นกูแหลกตายละ You play as survival เอาล่ะ เราคิดว่าตานี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายของผมแล้วหรือเปล่า โอ้ light out คือ มืดมาก มีแค่แสงที่จะพอ โอ้โห โอ้โห light out ก็คือแบบ night vision ก็ยังมองไม่เห็นอะ ไอ้นี้ไม่รู้ว่าผีเห็นด้วยหรือเปล่านะ แต่ผมว่าผมนี่ถือว่ามืดมาก ต้องฟังเสียงเดียวอะ ผมได้ยินเสียงอยู่นะ โอ้ดามันกระตุกมันขึ้นมาก เสียงมันเริ่มรู้สึกขึ้นมามาก ไอ้ด่านเนี่ย Mastery Key ก็มีประโยชน์เหมือนกัน เอาซ่อนอยู่ในห้องก่อนแล้วกัน โอ้โห เหมือนจะมีคนเดี้ยงด้านหน้าเลยนะ แต่เรา โอ้โห แนะนำให้ไปอยู่ไกลๆดีกว่า มันจะได้ไม่ยินเสียง ไล่เปิดเลยเหรอ ใกล้ๆเลย นี่ก็ต้องฟังเสียงจริงอ่ะ ผมเลยพูดไม่ค่อยพูด โอ้ ไปละ แต่ก็ไม่ได้น่าจะไม่ได้ไกลมาก เขามีอะไรเนี่ย เขาใช้ ชิบหายแล้วเขาไม่ปิดไฟซะด้วย เพื่อ อย่าปิด อย่าเปิด อย่าเปิด ปิด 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 เฮ้ย โอ้โห โอ้ มันน่าจะพอยื้อเวลาได้แป๊บหนึ่ง อ๋อ ปิดประตู ไปไกลๆเลย เอาให้ไกลสุดเท่าที่จะทำได้ โอเค น่าจะรอดละ เราน่าจะต้องปิดประตูแถวๆนี้ก่อน โอ้ เหมือนจะ เฮ้ย มันเพิ่ม ความดังหัวใจเพิ่ม เหมือนยังไม่ไป โอ้ว้าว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  คิดว่าเปิดประตูด้านนี้แล้วไปอยู่อีกด้านนึงดีกว่า เรียกมันมา มันจะไม่คิดว่าเราอยู่ในห้องนี้หรอก โอ้โห ชิบหายละ โอ้ชัด โอ้มันเปิดก่อนเลย โอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคลิปเพียงเท่านี้เลยนะ ใครคิดยังไงกับแบบนี้ก็ต้อง กับไอตัวนี้ด้วยมันโกงโกงเลยนะ มันคอมโบกันเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะ จะเป็นอะไรก็ไปรอดูกัน อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ที่ไม่ใช่แนวเนี้ย ไปละไปละไป